สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นของสัปดาห์ของ อ่าสัปดาห์แรกในการเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ แล้วก็เป็น อ่าปีใหม่นะคะของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเรียนรู้หน่วยที่หนึ่งกันเลยนะคะ เป็นการดูแลของใช้ในบ้านนะคะ การทำความสะอาดรักษา เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราทำอะไรได้บ้างนะคะ ช่วยกันจัดกลุ่มนะคะ เครื่องมือที่ใช้สำหรับ ห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ มีห้องนอน ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องครัวนะคะ พวกนี้นะคะ เห็นไหม อุปกรณ์ก็จะมีเตียงนอน ฝักบัว หม้อหุงข้าว โซฟา ชักโครกนะคะ อ่ะมาดูก่อนนะคะ เตียงนอนนะ ห้องนอนก็จะมีเตียงนอน ส่วนห้องน้ำก็จะมีอะไร ฝักบัว สุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ ชักโครก ต่อไปห้องนั่งเล่นก็จะมีโซฟา มีหมอนนะ ห้องครัวก็มีอะไร หม้อหุงข้าว เครื่องปรุงนะคะ จานชามนั่นเองนะ การจัด ขอโทษนะคะ การจัดในการทำงานนะคะ ทักษะนะ ตัวอย่างนะคะ การสำรวจนะคะ และวิเคราะห์หางาน งานที่บ้านที่ต้องทำนะคะ ก็คือทำความสะอาด มีใครรับผิดชอบไหม วัสดุอุปกรณ์นะคะ อ่า พวกนี้นะคะ เป็นขั้นการวางแผนขั้นตอนการทำงานนะคะ มาดูประโยชน์นะคะ ที่ใช้ในการจัดในการทำงานนะคะ ทำให้ทราบล่วงหน้าว่าต้องทำอะไรเมื่อใดและควรทำอะไรก่อนหรือหลังนะคะ แบ่งหน้าที่การทำงานนะคะ มี อ่า ทำไมคะ ทำความรับผิดชอบ มีเหตุมีผลนะคะ รอบคอบ ใช้เวลาในการทำงานนะคะ มารยาทในการทำงานร่วมกันทำไมคะ หนึ่ง ต้องตรงต่อเวลา สอง แบ่งหน้าที่นะคะ สาม นะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ สี่ ทำไมคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเพื่อต่อเพื่อนร่วมงานนะคะ ห้า รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะ ต่อมานะคะ การดูแลรักษาสิ่งของในบ้านนะคะ อ่ะ ไม้กวาดนะคะ ขนไก่ปัดฝุ่นออกนะ สองนะคะ ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดเช็ดจนสะอาด หรือใช้น้ำยาทำความสะอาดนะคะ สองนะคะ อันนี้เป็นพวกโซฟาเก้าอี้นะคะ ก็ไม้กวาดปัดฝุ่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชุบ น้ำยาขัดเงานะคะ ทั่วเลยนะ สามนะคะ เป็นพวกกระมังหม้อกระทะอะไรพวกนี้นะคะ อยู่ในครัวนะคะ เราก็จะทำการล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมมีรอยให้ใช้แผ่นอลูมิเนียมที่รอยรั่วนะคะ ก็คือการซ่อมแซมนั่นเองเนาะ พวกจอบเสียมกรรไกรล่ะ ทำไม ทำยังไงบ้างคะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ทำความสะอาดเรียบเรียบร้อย แล้วก็ทาน้ำยาอะไรคะ กันสนิมนั่นเองนั่นนะคะ แยกประเภทของอุปกรณ์ด้วยนะ อ่า พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าล่ะ หม้อหุงข้าว ตู้เย็น โทรทัศน์ ทีวี ทำไมคะ ตั้งห่างเครื่องไฟฟ้าห่างจากผนัง สิบห้า เซนติเมตรนะ เมื่อใช้เสร็จแล้วให้ถอดปลั๊กทุกครั้งนะคะ ยกเว้นตู้เย็นนะไม่ต้องถอดนะ แล้วก็เลือกขนาดเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับจำนวนสมาชิกในบ้านนะคะ ไม่ควรทำให้ก้นหม้อนะคะหุงข้าวนะ ไฟบุบลงไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้ทำไมคะข้าวสุกช้าแล้วก็เปลืองไฟได้ อ่า การทำความสะอาดห้องนอนทำไมคะ ถอดปลอกหมอนผ้าห่มออกนะคะนำไปซักตากแดดนะคะ แล้วก็ทำไม ปัดฝุ่นกวาดฝุ่นเพดาน เช็ดกระจก เช็ดที่นอนนะคะ ดูดฝุ่น ดูดพรมนะคะ กวาดและถูห้อง แล้วก็จัดของให้เป็นระเบียบ นำที่นอนที่ซักนะคะมา จัดวางที่เดิมให้เรียบร้อยนะคะ การดูแลรักษาความสะอาดห้องต่างๆนะ มาดูกันนะคะ มีห้องน้ำทำไมคะ ย้ายของใช้ออกมาจากในห้องน้ำก่อน ราดทำความสะอาดด้วยน้ำยานะคะ แล้วก็เช็ดกระจกนะ ล้างอ่างล้างหน้านะทำความสะอาดทำความสะอาดโถส้วมสุขภัณฑ์นะ ขัดเข้าไปนะ ขัดพื้นห้องน้ำด้วยนะ แล้วก็ทิ้งสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เช่นแปรงเก่าเนี่ยเนาะ แล้วก็จัดของให้เรียบร้อยนะคะ